ผมมีบัตรเครดิต2ใบนะครับ ก็จะมีของ KTC แล้วก็กรุงศรี นะครับ ก็มีวงเงินพอสมควรนะครับ ทั้ง2บัตรนะครับ ผมจะทำบัตรเสริมให้คุณกุ้ง ใช้ด้วยนะครับ และคุณกุ้งก็เป็นคนที่มีวินัยทางการเงินมากนะครับ ก็จะใช้เฉพาะในส่วนที่จำเป็นนะครับ ถ้าเป็นบัตรเครดิตนะครับ ใช้เติมน้ำมันบ้าง ใช้ซื้อของให้ลูกบ้างนะครับ และนี่คือยอดสุดท้ายที่คุณกุ้งใช้ บัตรเครดิตนะครับ คือวันที่ 13 พฤษภาคม 2566 นะครับ เป็นการเติมน้ำมันบางจากเมืองอุบลนะครับ ก็1,000ครับ แล้วก็มียอดคืนมา 8 บาทนะครับ น่าจะเป็นการเติมน้ำมันเพื่อเตรียมตัวไปโรงพยาบาล ในวันที่ 15 พฤษภาคมนะครับ ซึ่งเธอไปโรงพยาบาล 50 พรรษาครับ นี่เป็นยอดสุดท้ายที่ผมจะได้ชำระ ค่าบัตรเครดิตให้คุณกุ้งครับนี่คือ 1,000 บาทนะครับ ศาสนามีจริง ให้กุ้งมาอยู่กับพ่อ ให้พ่อได้มีโอกาสเฮ็ดบัตรเครดิตให้ กุ้งอีกเด้อ สาธุ